สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์ หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก เอาละครับเมนูที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองเนี่ยผมตั้งใจที่จะทำกุ้งอบพริกสดถั่วแขกกับเต้าซี่ครับแน่นอนครับเราต้องมีกุ้งแต่เดี๋ยวกุ้งเนี่ยพูดทีหลังเราจะมีถั่วแขกนี่ครับมีขิงมีเต้าซี่มีรากผักชีนะครับมีพริกตุ่มนะครับสามสีแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็พริกจินดาสีแดงนะครับตัวกุ้งครับท่านผู้ชมครับนี่กุ้งมาเป็นถุงแบบนี้เลยสดตรงจากฟาร์มมาเลยครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มาถึงครัวได้แล้วเนี่ยสดมากๆเลยครับเป็นกุ้ง ซี พี Pacific ครับท่านผู้ชมครับเอางี้ดีกว่าครับผมขอตั้งชื่อใหม่ดีกว่าเป็นกุ้ง ซี พี Pacific อบพริกสดถั่วแขกกับเต้าซี่ครับชื่ออาจจะยาวหน่อยครับแต่นี่ได้กุ้งใหม่ๆแบบนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมหานี่ครับ นี่ มีทั้ง วันผลิตวันหมดอายุท่านผู้ชมครับเรียบร้อยอยู่ที่นี่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับความมาตรฐานของเขาทีนี้ เรามาดูตัวกุ้งข้างในโอ้โห กุ้งผมบอกหลายครั้งในรายการแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นสีเงาวาวนะครับตลอดทั้งตัวกุ้งเนี่ยนะครับถึงหางเนี่ยเห็นไหมครับความเงาความเรื่อมความวาวของตัวผิวกุ้งหัวกุ้งหางกุ้งต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้เลยหนวดกุ้งจะไม่แห้งเห็นไหมครับนี่แหละครับที่มาจากเรียกว่าเลี้ยงในระบบฟาร์มที่ได้มาตรฐานแล้วก็เป็นกุ้ง ซี พี Pacific กุ้งพันธุ์นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสายพันธุ์คัดพิเศษสดใหม่เลยนะครับเรียกว่าความหวานความหอมความแน่นของเนื้อกุ้งเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันแล้วเดี๋ยวค่อยบอกกันแต่ที่เห็นเนี่ยก็คือว่าตัวกุ้งนี่เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยครับผมจะใช้กุ้งทั้งหมดเนี่ย ลงไปใน ซิงค์เพื่อที่จะเอาขี้ข้างหลังเขาออกหน่อยครับ นี่ เอาขี้ออกแบบนี้นะครับ เอาออกแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย เอาเขามาล้างอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ก็วิธีออกก็ง่ายๆอย่างนี้ ใช้เขี่ยออกแบบนี้เลย อืมครับ เวลาเขาเลี้ยงเนี่ยนะครับเขายกระดับการเลี้ยงด้วยนวัตกรรมที่ใช้โปรไบโอติกด้วยนี่แหละครับจึงทำให้กุ้งแข็งแรงผมขอล้างอีกรอบหนึ่ง เราไม่ต้องผ่าแล้วนะครับเวลาเราอบเนี่ยจากเปลือกทั้งเปลือกเราก็จะได้ความหวานของตัวกุ้งไปในส่วนผสมที่อยู่ในหม้อดินเลยครับเพียงแต่ตัดหนวดซะหน่อยเพราะหนวดอาจจะทำให้เกะกะอยู่ในหม้อดินเราเอาละกุ้งเราเรียบร้อยแล้วถั่วแขกครับ เราอยากจะเตรียมถั่วแขกของเราก่อนหม้อดิน ตัด หัวท้ายครับ ตัดท้ายไปแหลมๆแบบนี้นี่ครับ ผม ง่ายๆเลยครับตัดเป็นแบบนี้ แล้วก็เต้าซี่ครับ สับเต้าซี่เลยครับ เต้าซี่นี่ก็จะออกเค็มหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเวลาปรุงด้วยซีอิ๊วต้องระวังนิดนึงครับ โอเค ผมจะโรยนี้ไว้ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงของผม อันนี้อยากให้อยู่กับเทาซี่ไว้ก่อนครับ น้ำมันหอยหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วผมใส่น้ำมันนิดนึงครับ น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับนิดหน่อย ลงไป เสร็จแล้วสำหรับตัวนี้นะครับที่เป็น ถั่วแขกกับเต้าซี่ของเรา เดี๋ยวผมมีโบมาก่อน กุ้งจะถูก อยู่ในโบนี้ แล้วผมจะมีกระเทียมครับ ซอยบางเลยนะครับ เอ กระเทียมใส่ครับ พริกสามสีของเราครับ ผมจะซอยบางๆแบบนี้ครับ โอเคใส่ลงไปในกุ้งเลยครับ แล้วก็ ผมขอฉลับพริกขี้หนูใส่หน่อยครับเสร็จแล้วขิงครับ ขิงซอยแบบบางๆแบบนี้ครับ โอเคใส่ลงไปเลยครับขิงเราเสร็จแล้วผมมีนี่ครับ น้ำมันหอยสามช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วสักสองช้อนครับผมมีพริกไทยหน่อยแล้วก็จะมีรากผักชีครับ ที่อยากจะใส่เข้าไปในนี้แล้วผมผสมหน่อยครับ เขารวมกัน แล้วผมก็มีเหล้าจีนครับ ลงไปในนี้ เกลือนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปหน่อยครับใช้น้ำมันถั่วเหลืองนี่แหละครับ โอเค ผมเติมน้ำนิดหนึ่งครับเพราะจริงๆน้ำเนี่ยไปช่วยให้เขา สุกเร็วและง่ายขึ้นนะครับ เขารวมกันเลยครับ หมักกุ้งไว้แบบนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับส่วนผสมทั้งหลายอยู่นี้เสร็จแล้วผมมาดูนี่ครับถั่วแขกกับเต้าซี่ตรงนี้นิดหนึ่งที่จะต้องให้เขาร้อนซะหน่อยก่อนครับ อ้าวโอเคสักครู่ครับเดี๋ยวเอากุ้งลงไปเรียงๆแล้วก็ปล่อยอบไป มาละครับเสียงมาแล้วผมก็จะเคล้าอันนี้ให้เขาโดนน้ำมันนะครับโดนเต้าซี่แล้วก็รากผักชีถึง ดมกลิ่นได้ครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้ใส่น้ำไปในนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาจะหอมหอมเต้าซี่พอหอมเสร็จแล้วเราผมลดไฟเลยครับเพราะผมจะเอากุ้งใส่แล้วครับใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราเรียงที่หลังครับ อืม ทีนี้ ปิดฝาแล้วเราใช้ไฟกลางนะครับท่านผู้ชมครับไว้แบบนี้สักครู่ครับสักประมาณ แปดถึงสิบ นาทีถ้าสมมุติไม่มีหม้อแบบนี้เนี่ยหาภาชนะที่มีฝาปิดและทนความร้อนได้อันนั้นใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระทะที่มีฝาหม้อที่มีฝาได้หมดแต่ต้องระวังว่ามันจะไหม้เร็วนั้นต้องคอยดูหน่อยเท่านั้นเองครับได้เวลาแล้วเพราะฉะนั้นเราลองดูว่า โอ้โห อืม เดือดหอมแบบนี้ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่วางแบบนี้ อย่างหนึ่งก็คือผักชีครับ โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้ง ซี พี Pacific อบพริกสดกับถั่วแขกและเต้าซี่ กุ้งตอนที่ยังไม่สุกเนี่ยเป็นสีที่ดำๆหน่อย เพราะเป็นกุ้งที่เลี้ยงฟาร์มปิดนะครับ แล้วเชื่อว่ากุ้งเนี่ยมันแข็งแรง เพราะเราดูจากผิวอะไรมัน firm มาก แต่พอสุกมาแล้วสีสวยมากครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เครื่องปรุงแบบนี้ก็ทำให้เขาหอมมากด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาชิมกันดูครับว่ามีความสด ความหวาน แล้วก็เนื้อจะแน่นยังไงสักครู่ครับ วิธีการทำเนี่ยท่านผู้ชมได้เห็นหมดแล้วนะครับ ทีนี้จะบอกให้มาดูวิธีการกินก็ไม่ใช่ครับ แต่จะให้ดูว่ากุ้งสดแล้วก็เนื้อแน่นมากๆ โอ้โห เรียกว่าตัวกุ้งเป็นสีส้มเลย เนื้อ firm มากๆครับ แต่ผมขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย เนื้อกุ้งเนี่ยท่านผู้ชมครับ สดแล้วก็หวานมากแล้วก็แน่นมากๆเลยนะครับ เรียกว่ากุ้ง ซี พี Pacific คัดสายพันธุ์กุ้งแบบสายพันธุ์พิเศษมาเลยนะครับ เวลาเขาเลี้ยงเนี่ยนะครับเขายกระดับการเลี้ยงด้วยนวัตกรรมที่ใช้โปรไบโอติกด้วย นี่แหละครับจึงทำให้กุ้งแข็งแรง เรียกว่ากุ้งคุณภาพ เวลาเราทำอาหารเนี่ยนะครับ ถ้าเราคัดวัตถุดิบที่ดีๆมาเนี่ยแน่นอนครับได้สูตรของผมไปด้วยยิ่งทำให้อาหารอร่อยเลยละครับ อย่างเช่นกุ้งวันนี้นะครับ เวลาสุกนะครับท่านผู้ชมครับ สีสดมากๆกลายเป็นสีส้มแบบนี้แล้วหวานมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ อีกหนึ่งเมนูครับที่มาจากเรียกว่ากุ้งคุณภาพ เอามาทำเมนูที่มีคุณภาพแบบนี้ท่านผู้ชมลองตามดูแล้วก็ทำดูนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสองเมนูจบเรียบร้อยสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเรียกว่าเวลาเร็วมากๆเลย แต่สองเมนูยังไงก็ท่านผู้ชมติดตามชมเนี่ยก็จะทำได้ตามแบบนี้จริงๆนะครับจดแล้วก็ไปทำตาม หรือว่าเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าทางสื่อสารกันนะระหว่างเรานะครับใช้ Facebook ครับยอดเชฟไทย ใช้ ไลน์ แอดยอดเชฟไทยครับติดต่อกันคุยกันได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำอะไร อยากให้รายการยอดเชฟไทยทำอะไร ท่านผู้ชมเขียนมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็มาจัดให้ท่านผู้ชมดูทุกวันอาทิตย์ครับ เอาละครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับ กับรายการยอดเชฟไทย วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ